ความยั่งยืนก็คือนะครับเราสามารถอยู่รอดในตลาด Forex ได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับมีผลงานที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ ต่อยอดอาชีพในการ run bot trade ได้ โลกสมัยใหม่ใช้ bot trade ในการลงทุนเราจะได้เอาเวลาไปวิจัยนะครับแล้วก็พัฒนากลยุทธ์การลงทุน ทั่วโลกใช้ bot trade เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกยุคใหม่นะครับที่ใช้ bot trade ในการทำกำไรเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในการใช้ EA ส่งเสริมนะให้ทุกคนได้ใช้ EA ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการวิเคราะห์นะครับ ตัว Data OI นะครับ OI น่ะ มีอยู่จริง นะครับ นะครับ หลายคนอาจจะงงว่า OI คืออะไรนะครับ OI คือ Open Interest เนอะนะครับ สัญญาคงค้างของตัว Data Option ย้ำนะครับ เราเทรดราคาฟิวเจอร์เทรดด้วยราคาฟิวเจอร์แต่เราเทรดด้วย Data Option นะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะย้ำไว้เสมอนะครับว่าเราไม่ได้เล่น Option นะครับเราไม่เล่น Option เราไม่ได้เทรดราคา CFD ไม่ได้เทรดราคา Spot นะครับเราเทรดราคาฟิวเจอร์นะครับล้วนๆเลยฟิวเจอร์ซีรีส์หลักล้วนๆเลยนะครับแต่เราไปใช้ Data Option ซึ่งมัน จะวกไปวกมาอยู่3อย่างคือผมเข้าใจทุกคนเทรด CFD นะครับเราเทรดสัญญา CFD เราเทรดสัญญา OTC นะครับดังนั้นราคาอ้างอิงมันจึงเป็นราคา spot ซะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นตัวฟิวเจอร์ราคาก็จะไม่ตรงกับ spot ตัวฟิวเจอร์มันเป็นตัวสัญญาอ้างอิงในการเทรดออปชันดังนั้นเราก็ไม่ได้ใช้ Data Future ในการเทรดด้วยนะครับทีนี้หลายคนที่จะมาดูก็จะงงอีกนะครับว่าอะไรยังไงว่า future option นะครับมันจะวนอยู่3 contract นี้แหละเนาะนะครับมานะครับมาดูในส่วนของตัว Data และการ Intraday นะครับเหมือนเดิมไม่มีบอแบนะครับ Intraday ตอนเช้าวันนี้นะครับเหมือนเดิมไม่มีนะยังไม่ได้อัปเดตนะครับแต่ว่าวันนี้ ตัว คือซีรีส์เนี่ยมันหมดอายุนะครับซีรีส์มันหมดอายุ วันนี้ของตัวรายอาทิตย์นะครับ พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเอาแล้ว นะครับตัวแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดผมมองว่ากราฟเดี๋ยวกลับ 2,000 ก่อนนะถึงประมาณโอ้โหกลับแล้วด้วยนะครับไม่ทันแล้วคือ ตอนนี้กราฟมันไม่อัปเดตนะครับมันไม่อัปเดตไอตัว Data มันไม่อัปเดตคือกราฟอัปเดตแต่ตัว Data เนี้ยนะครับตัว Data เนี้ยไอตัวเส้นยาวๆ ในส่วนของ Data OI ของเราเนี่ยนะครับ มันเป็นของเมื่อวาน ยังเป็นของเมื่อวานนะไม่อัปเดตนะครับซึ่งอาทิตย์นี้เป็นทั้งอาทิตย์นะครับตอนเช้าเนี่ยก็เลย โดไปเลยผิดไปแล้ว2นะครับตอนเช้าก็เลยผิด2ทั้งอาทิตย์เนี่ยวิเคราะห์ประมาณ 8-9 ครั้งนะครับผิดประมาณ2ครั้งไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าจากตอนเช้าเนี่ย Data ไม่มีนะครับทีนี้พอ Data ไม่มีเนี่ยตอนเช้าทำยังไงดีนะครับ1คือต้องพึ่ง price action เล็กน้อย2คืออาจต้องใช้ทฤษฎีอื่นในแบบประกอบเล็กน้อยนะครับ Intraday เนี่ยผมพูดเลยนะไม่ต้องดูนะครับไม่ต้องเปิดขึ้นมาหรอก Intraday เพราะว่าไม่มีเหมือนกันนะครับ Intraday ไม่มี OI ไม่ได้อัปเดตแต่ว่า OI ยังดูได้นะยังดูได้ในส่วนของตัว World Settle ก็ดูได้นะครับเส้นประเนี่ยนะครับเส้นประเนี้ยย้ำนะครับใครจะมองว่าอันนี้คือท้องช้างแต่หลายๆคนถ้าพูดว่าท้องช้างเนี่ยนะครับ อาจจะไม่เข้าใจนะครับให้คิดไว้เลยว่าไอ้เส้นประสีแดงเนี่ยนะครับคือแรงโน้มถ่วง ถ้ามันหย่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยเป็นแรงโน้มถ่วงให้นึกถึงสภาพของ เขาเรียกว่าสนามสเก็ตบอร์ดนะครับ สนามสเก็ตบอร์ดให้คุณจินตนาการว่าคุณเอาลูกแก้วเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปมันก็จะโค้งลงนะครับไม่ว่าแรงดึงมันจะไปฝั่งไหนก็ตามนะครับ มันก็จะมีแรงโน้มถ่วงดึงมันกลับลงมาที่โค้งเสมอนะครับเหตุผลมันคืออะไรเหตุผลมันก็คือว่าความผันผวนของ volume ตรงนั้นนะครับ อยู่ที่ตรงนั้นนะครับมีอยู่จริงที่ตรงนั้นนะครับ หลักการมาจากอะไรนะครับเส้นประนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายทีนึงนะมันสำคัญยังไงและทำไมผมถึงให้ความสำคัญนะครับ Black-Scholes Model นะครับ โมเดลทางคณิตศาสตร์ที่ได้รางวัลโนเบลนะครับนะคนคิดค้นหลักการ Black-Scholes Model เนี่ยนะครับได้รางวัลโนเบลเลยนะทำไมผมถึงค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักกับเครื่องมือตัวนี้นะครับ นะครับอ่ะมาดูแล้วกันนะครับพออ่าน Data เสร็จปุ๊บ4,150 ปิดราคาที่ 4,175 4,150 เมื่อวานเห็นไหมครับปึ้งรับ 4,150 ดีดกลับเข้ามาเลยดังนั้นดีดกลับเข้ามาปุ๊บ 4,200 เป็น1 distribution แล้วปังทีนี้ซวยแล้วนะครับซวยแล้วถึง 4,200 นี้หรือยังนะครับ ตัวราคายังไม่ถึงนะขาย8เหรียญนะครับเทรดได้นะครับ เทรด buy เข้า 4,200 ได้แต่ว่า ใครที่แบบไม่ต้องโฟกัสก็ได้นะครับคือ buy เข้า 4,200 ได้แหละแต่ปัญหาคือว่าตอนนี้ future กับ spot ห่างกัน 2.5 ไม่ใช่ 5 นะครับนะครับ future กับ spot นะห่างกัน 2.5 แล้วนะครับทีนี้ พอคิดเป็นทีละ step step แล้วนะครับมันมีโอกาสที่จะแตะ 4,200 แล้วก็ออกซ้ายได้เลย นะครับ ทำไมเหตุผลถึงเป็นแบบนั้นนะครับออกซ้ายได้เลยหรือว่าจะหลุดขึ้นไปข้างบนเลยก็ได้ คือความลำบากเนี่ยนะครับ ตกมาที่เราแล้วนะครับเปิดกล้องเนี่ยถ้าเปิดกล้องในช่วงที่เป็นตลาดเปิดนะครับโอ้โหยังไงก็เชียร์ 4,150 ยังไงเราก็ต้อง buy กลับเข้านะครับ buy กลับเข้า buy กลับเข้า buy กลับเข้า mean buy กลับเข้า mean นะครับ ทีนี้พอเปิดมาเนี่ยเราตีความได้เลยตอนนี้ถึงจะขาด8เหรียญก็ตามนะเนี่ยกด buy ขึ้นไปซะเนี่ยครับถึงจะขาด8เหรียญก็ตามเนี่ยแต่ว่า มันเข้า mean แล้วอะนะครับมันเข้า mean แล้วปุ๊บทีนี้ปัญหาของเราก็คือว่าเข้า mean แล้วเนี่ยเลือก 3 SD เนี่ย ไม่ออกนะครับเลือก 3 SD เนี่ยไปหาฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ได้ทีเนี้ยนะครับปัญหาคือว่า อะไรรู้ไหมครับ <laughs> เลือกทางไม่ได้ พอเลือกทางไม่ได้ปุ๊บทีเนี้ย ความแม่นก็ต่ำเลยทีนี้นะครับอยู่ 1 SD แล้วถามว่าเอ้ายาวที่ไหนไม่ไปที่นั่นเหรอนะครับโอ้พี่ยาวที่ไหนไปที่นั่นนะฝั่งไหนมันจะยาวที่เราจะโฟกัสได้ ฝั่ง 4,300 ก็ยาวใหญ่ถูกไหมครับฝั่ง 4,300 ก็ยาวใหญ่นะครับฝั่ง 4,150 สัญญาเดิมก็โหมันน้อยหน้ากันที่ไหนนะครับ <laughs> นะครับพออยู่ตรงกลางเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับดังนั้นถ้าผมเลือกนะครับ ถ้าผมจะเลือกนะครับผมมองว่าโอกาสที่จะกลับมา 4,150 สูงกว่าเล็กน้อยนะครับสูงกว่าเล็กน้อย ปัญหาก็คือ แต่ว่าเวลากราฟเลือกทิศทางแล้วเนี่ยนะครับอ่ะต้องโยนไปเรื่องของ ATR อีกแล้วไอ้คราวแล้ว ATR ก็ไม่ถูก <laughs> สวยแล้วนะครับปัญหาคือ เวลากราฟเนี่ยนะครับถ้าเป็นในเรื่องของเอาหลักการ ATR แล้วกันนะครับอันนี้หาทิศทางไม่ถูกแล้ว OI มีอยู่จริงแต่ตอนนี้ OI ตายไปแล้วนะครับOI ตายไปแล้วเพราะว่าเราอยู่จุด mark up เขาแล้วนะครับอาจจะต้องรอ intraday มาตบนะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็รอ intraday มาตบตอนเช้าเหมือนกัน 11 โมงเที่ยงเนี่ยโอ้โห intraday เทรดขึ้นมาอย่างตาเห็นนะเมื่อวานนะครับคือแบบ225เสร็จปุ๊บต่อ250นะครับ intraday เนี่ยโผล่ฝั่งเดียวง่ายๆเมื่อวานนี้หมูอูดเลยนะครับแต่ปัญหานี้คือว่า ตอนนี้ เปิดมาเนี่ยปุ๊บขึ้นมาถึงเนี่ยนะครับตามปกติแล้วเนี่ยตามปกติแล้วนะครับจะต้องกลับตัว แต่ว่า ทำไมหลายแต่นะครับ ถ้าเป็นช่วง volatile ปกตินะครับวิ่ง50เหรียญจะต้องกลับตัว แต่ ช่วงนี้ เขาจะวิ่ง100พอวิ่ง100แล้วเนี่ยนะครับ50เหรียญนะไม่เบรกหรอกนะครับ50เหรียญจะหลุดดังนั้นมันจะมี2อย่างคือว่าเราจะต้องเดาให้ออกว่าวันนี้นะครับวันนี้จะวิ่ง100เหรียญไหมถ้าวิ่ง100เหรียญนะครับ buy ต่อได้เลย ดังนั้นถ้าผมจะเดานะครับผมเดาว่า เดี๋ยวแตะ 4,200 เนี่ยออก action ก่อนวันนี้ผมมองว่าถ้าวิ่งมาแบบนี้ ขึ้นยาวนะครับขึ้นยาวคือวิ่งขึ้นไป100เหรียญแน่นอนก็คือวิ่งขึ้นไปแบบ 4,200 4,225 4,200 ประมาณเนี้ยประมาณ 4,200 4,225 4,250 ได้เลยแบบเมื่อวานวิ่ง100เหรียญนะครับ นะครับถ้าเป็น ATR ปกตินะอันนี้ย้ำก่อนนะครับถ้าวิ่งวันละ 1% 1.5% ปกติเนี่ยหรือว่าวิ่งวันละ60เหรียญเนี่ย วิ่งถึง50เขาเบรกแล้วแต่ คุณจะเห็นว่าผมมองว่าแม่งไม่เบรกหรอกเพราะอะไรหนึ่งคือตอนนี้มันเพิ่งเท่าไหร่ 9:30 ถูกไหมครับเพิ่ง 9:30 เวลาวิ่งอ่ะ มันมีเวลาวิ่งได้อีกตั้งครึ่งวันใช่ไหมตลาดอเมริกาเปิดเดี๋ยวกระโดดไปอีก25เหรียญแล้วดังนั้นผมก็อ่ะนะครับ มองว่าขึ้นต่อมองว่าขึ้นต่อแต่ นะครับถ้าแตะเนี่ยเดี๋ยวมันจะ TP แล้ว 4,200 ถ้าแตะ 4,200 แล้วเนี่ยผมมองว่า rebound สักเล็กน้อยนะครับ rebound แค่ เอาแค่สัก3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญนะครับเทรดได้แล้วก็ไปต่อนะครับดังนั้น pattern ผมมองว่าถ้า TP ได้ 4,200 นะครับมันยังไงก็ 4,200 แล้วแหละตอนนี้นะครับ เดี๋ยว rebound ลงมาเล็กน้อย นะครับเล็กน้อย action เล็กๆนะครับไม่ได้เยอะแยะมากมายไม่ได้มองเป็นเทรนใหญ่นะครับเอาแบบนี้เลยผมว่าแบบนี้ให้เลยปึ้ง แล้วก็ขึ้นปุ๊บแบบนี้นะครับทีเนี้ย เราจะพอแตะ 4,200 ปุ๊บเนี่ยแล้วถ้ามอง buy ต่อเนี่ยจะเข้ายังไงให้มันได้เปรียบผมมองว่าหลุดจาก 4,200 ไปสัก10เหรียญนะครับ10เหรียญ12เหรียญ15เหรียญเนี่ยเดี๋ยวค่อย buy ต่อนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมมอง buy นะครับใช้หลักการ ATR เลย <laughs> หลักการ ATR คืออะไรหลักการ ATR คือการพาสตัวของราคาโดยที่มันไม่ได้ย้อนกลับคือวันหนึ่งวิ่งได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับอันนี้คือหลักการสุดท้ายนะครับหลักการสุดท้ายที่ผมคิดว่ามันน่าจะ match กับ สถานการณ์ตอนนี้มากที่สุดแล้วหนึ่งคือ Intraday ไม่มีนะครับมีแค่ OI และ OI ของเมื่อวานนะครับOI ของเมื่อวานที่มา expiration วันนี้แล้วก็คือของใหม่มันไม่ได้เพิ่มนะครับของใหม่ไม่ได้เพิ่มนะครับ เหตุผลคือทำไมผมถึงบอกว่ามันก็เหมือนเดิมนะครับใครเทรดบ่อยๆก็จะรู้ว่าอยู่1 SD แล้วเนี่ยการที่ออกไปซ้ายไปขวาเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องพึ่งเสาหลักนะครับพึ่งเสาหลักคือแบบฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้มันชัดเจนเราถึงจะ bias ทิศทางได้ถูกไหมครับทีเนี้ยพอกราฟอยู่ 4,200 จริงเนี่ยปุ๊บคุณให้ดูก็แหละโดยที่ไม่อคตินะครับเห็นไหม อยู่ 4,200 แล้วไปฝั่งไหนฝั่งไหนน้ำหนักมันเท่ากันถูกไหมครับน้ำหนักเท่ากันไม่พอค่าเดลต้ามันแทบจะ เห็นไหมครับค่า put option 9,800 นะครับ call option 10,000 มันไม่ได้มีฝั่งไหน bias ได้เลยนะถูกไหมนะครับดังนั้นพออยู่1 distribution แล้วนะครับ ก็นั่นแหละนะครับจะเอาหลักการอะไรมาเทรดเหมือนเดิมผมก็ใช้ ATR เหมือนเดิมแหละนะครับใช้ ATR เหมือนเดิมแค่รอบนี้ขอเป็น100เลยแล้วกันคราวที่แล้วมองว่า50แล้ว rebound ใช่ไหมผมมองว่า วิ่งมาแล้ววิ่งไปต่อแล้วกันนะครับนะดังนั้นเช้านี้นะครับ ใครจะชอบหรือไม่ชอบนะครับไม่ว่ากันนะตามก็ได้หรือไม่ตามก็ได้เพราะว่า1คือ Data มันไม่มีนะครับ ตัวเวลาพอเขาอัปเดตไปแล้วเนี่ยบวก1ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยนะครับ Data มันจะมา 11 โมง 10 โมงครึ่ง 11 โมงเที่ยงนะครับดังนั้น ช่วงรายการเช้าที่ผมทำเนี่ย คือผมคงไม่ไปทำตอนเที่ยงหรอกนะครับ นะครับก็ทำตอนนี้ไปก่อนนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบตอนเช้าไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรผมมองว่ามีโอกาส buy นะ buy อย่างเดียวนะครับแต่ว่าพอแตะ 4,200 แล้วเนี่ย ต้องระวังมันทำ action นะครับ ระวังเขาทำ action rebound นะครับเผลอๆอาจจะ rebound กลับลงมาขนาดนี้เลยก็ได้เนี่ยนะครับขึ้นมาแบบนี้แล้วเผลอๆ rebound อย่างนี้เลยก็ได้ เนี่ยนะครับแล้วค่อยไปต่อ ครบ ATR ครบ100เหรียญนะครับ นะครับก็ระวังระวังด้วยเนอะนะครับดังนั้นผมเลยมองว่าแตะ 4,200 เนี่ยเดี๋ยวเรา sell เล็กๆนะครับ TP แค่5เหรียญ6เหรียญ5เหรียญก็พอ3เหรียญก็ได้นะครับไม่ต้องเยอะๆไม่ต้องเยอะนะครับแล้วก็มองว่าถ้าหลุดขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวมองว่าไปต่อเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเช้านี้เนาะนะครับใช้หลักการอะไร เช้านี้ผมไม่ได้ใช้หลักการ OI Open Interest นะครับ OI เนี่ยเลือกทิศทางไม่ได้อยู่1 SD เรียบร้อยแล้วนะครับคือใครเทรดตาม OI เนี่ยนะครับโหแล้วเช้ากด buy ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับผมยังกด buy ขึ้นมาเลยนะครับนะ75 buy นะ150เห็นไหมและอย่างหนึ่งนะครับใครที่เทรด OI มาบ่อยๆเนี่ยคุณจะเห็นเนี่ยเห็นเส้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณเห็นอะไรไหมโซนแนวรับแนวต้านที่โคตรจะเป๊ะเลยนะครับแบบเป๊ะๆเลยเนาะนะครับอันนี้ก็จะถึงแล้วเนี่ยจะถึง 4,200 แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับมองไว้แบบนี้แล้วกันมองไว้ buy แต่ว่าเดี๋ยวรอสักประมาณถ้าใครยังเทรดอยู่นะ รอสักประมาณ 11 โมงนะครับรอ intraday มาดูซิว่าคนที่มองวันนี้นะครับมองขึ้นหรือมองลงไปมากกว่ากันเนาะนะครับจุด mark up ยังมองมาที่ 4,200 เผลอ อยู่ 4,200 ปุ๊บเนี่ยแล้ว sideway เลยก็ได้นะแล้วก็รอไปถึงตอนเย็นก็ได้นะครับอาจจะ sideway สัก6ชั่วโมงไปถึงตอนเย็นเลยก็ได้อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอ่ะผมก็ใช้ทฤษฎีที่ดีที่สุดแล้วนะครับใช้ ATR มาวัดสู้เลยนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยวิ่ง100เหรียญยังไงซะวิ่งมา50ยังไงก็พาร์ทนะครับก็จะถึงแล้วนี่ มาทำหล่อตอนเช้านะครับอ่ะเจอกันอีกทีนะครับตอนเย็นนะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยวันนี้วันศุกร์นี่หว่า <laughs> คือวันศุกร์ตอนเย็นเนี่ยผมจะไม่ค่อยมาไลฟ์นะครับเพราะว่าไปนู่นไปนี่นะครับพาลูกกลับบ้านนะครับพาลูกย้ายจากบ้านนึงไปอีกบ้านนึง <laughs> นะครับพาลูกกลับบ้านปู่แต่ไปหาพ่อผมเนี่ยพ่อผมก็คิดถึงหลานนะครับทุกๆวันศุกร์ผมก็ต้องตอนเย็นต้องพาหลานกลับบ้านนะครับพาหลานไปบ้านพ่อเนาะนะครับก็ตอนเย็นเย็นนี้อาจจะไม่ได้เจอกันนะครับแต่ว่า โมเยสมาน้ำลายฟูมปากแน่นอนนะถ้าเกิดวันนี้ตอนเช้าวิ่งไปถึง 4,225 แล้วก็ในส่วนของ Data OI นะครับก็เดี๋ยวจะพยายามโพสต์หน้าเพจตลอดนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ Intraday มองไปทางไหนอะไรยังไงนะครับส่วนใครที่วันนี้คิดว่าจะพักผ่อนนั่นนะครับวันนี้คิดว่าจะพักผ่อนไม่ต้องเทรดก็ได้นะครับถูกมาทั้งอาทิตย์เนี่ยเดือนนี้ผิด3รอบนะครับอาทิตย์นี้ผิด2ครั้งเองนะครับวิเคราะห์มา8ครั้งผิด2ครั้งถูก6ครั้งโอ้ยมันก็เปรมแล้วเนาะนะครับ นะครับใครที่มางานสัมมนาเจอกันพรุ่งนี้นะครับเช้านี้ก็เท่านี้นะผิดพลาดกันใดขออภัยด้วยนะครับ คอมเมนต์อะไรไม่ได้อ่านหรือว่าไม่ได้ตอบให้ก็ขออภัยนิดนึงนะครับตอนเช้าคลิปมันสั้นนะทำคลิปสั้นๆเนาะนะครับมองไว้แบบนี้แหละมองไว้ 4,200 แล้วก็ rebound เล็กๆนะครับมองไว้ 4,200 แล้วก็ rebound เล็กๆ นะครับประมาณแค่นี้ไม่ต้องถึง7หรอกเอา3เหรียญก็พอนะครับเนี่ย3เหรียญก็พอเนี่ยไม่ต้องเนาะนะครับนิดเดียวนะครับแล้วก็ แล้วก็มีโอกาสเป็น sideway ที่โซนแถวนี้นะครับนะมีโอกาสเป็น sideway ที่โซน 4,200 นะครับมีโอกาสปุ๊บแต่ว่าผมมองว่ามีโอกาสไปต่อนะ ถ้าตาม ATR แล้วเนี่ยนะครับตาม ATR เนี่ยไปต่อนะครับแต่ว่าคงจะ sideway นานนิดนึงแหละสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงถึงอาจจะถึง 4 โมงเลยแล้วก็เดี๋ยวตลาดอเมริกาเปิดตอนเย็นแล้วก็พุ่งขึ้นไปประมาณนี้ก็ได้นะครับดู Data อีกทีนึงด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ future กับ spot ห่างกัน 2.5 เหรียญนะครับเช้านี้ขอให้ท่านทำงานอย่างมีความสุขผิดพลาดกันได้ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ชอบนะครับ อันนี้หลักการ ATR ล้วนๆนะครับไม่ใช่หลักการ Data OI นะครับใช้ OI ดูแค่ World Settle อย่างเดียวนะครับ Data ไม่มีนะครับอ่ะประมาณนี้ <laughs> นะครับชอบก็ชอบชอบเดทนะไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับนะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนะก็ น่าจะได้อยู่นะแต่ว่าเมื่อเช้านี้นะครับถ้าเราเปิดกล้องตรงนี้นะแหมนะครับแต่หูรับตาบาอย่างเดียวนะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเปิดกล้องที่75ก็ได้เนาะนะครับโถเอ้ยนะครับมาเปิดตอนนี้พวกหมดแล้วลิเกเลิกแล้วนะครับนะ เจอกันอีกทีอาจจะเป็นวันจันทร์เลยนะครับผิดพลาดใดขออภัยด้วยนะครับเช้านี้ทำงานอย่างมีความสุขสวัสดีครับ หน้าดำนิดนึงเปิด <laughs> เตรียมทำรีเสิร์ชนะครับพี่